สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับขวัญอีกแล้วกับช่อง RubyTarot by Kwan นะคะ วันนี้ Pick a Card ของเราเราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะคะ ก็คือตั้งแต่ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นับไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นที่มันเป็น เร็วๆนี้ละกันช่วงนี้ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนก็ได้นะคะ โดยมีตัวเลือกสามกองนะคะ วันนี้กองแรกจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นหินอะความารีนสีฟ้านะคะ แล้วก็กองที่สองนะคะ จะเป็นควอตซ์นะคะ กองที่สามจะเป็น rose quartz สีชมพูนะคะ ตรงนี้เลือกจากหินเลือกจากไพ่ก็ได้ เลือกกองที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ ตั้งสมาธิดีๆ ค่อยๆเลือกนะคะ แล้วก็ลงไปเลือกฟังคำทำนายจาก time stamp ด้านล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น general reading นะคะ เพราะฉะนั้น อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยกับกองที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งหรือว่าหินกองนี้นะคะ Aquamarine สีฟ้านะคะ มาดูไพ่ที่คุณได้กันนะคะ เป็น Shape Shifter นะคะ อืม เป็นไพ่กองนี้ เดี๋ยวมาดูคำใบ้อื่นเพิ่มเติมเลยสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะว่า อ่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ อันนี้จะ มีมาดูคำใบ้กันก่อนดีกว่าเกี่ยวกับตัวคุณหรือเขาก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ครั้งนี้นะคะ Page of Pentacles นะคะ Seven of Swords แล้วก็ Hierophant นะคะ คือความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองนี้นะคะ เป็นคนที่ คุยกันอยู่นะคะ แล้วก็ มีความสัมพันธ์มาใน ถ้าเป็นคนคุยกันก็น่าจะคือคุยมานานแล้วค่อนข้างรู้จักนิสัยกันดีนะคะ ถ้าคบกันมาก็ อาจจะเพิ่งคบกันได้ไม่นานนะคะ ไม่นานก็คือไม่เกิน สองถึงสาม ปีนะคะ แล้วก็ มีใครมาจากคำใบ้นี้ดีกว่า มีใครคนใดคนหนึ่งที่ตอนนี้ชีวิตกำลังมีเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงด้านความคิดอะค่ะ คือมีความคิดที่เปลี่ยนไปอาจจะเพราะโตขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มีเขาเรียกอะไรจิตสำนึกจิตใต้สำนึกหรือความเชื่ออะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปหรือบางคนนะคะ ก็คือ ตอนนี้อาจจะ คือเคยไปทำไปทำศัลยกรรมมา เพิ่งไปทำศัลยกรรมมา หรือเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่มันเป็นรูปร่างภายนอกค่ะ อย่างเช่นเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยน เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวก็ได้นะ เออ นะคะ แล้วก็บางคนมีความแบบ อ่า ในที่นี้ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ได้นะคะ พยายามที่จะแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องบางเรื่องเปลี่ยนนิสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่รู้ว่ามันแบบเอออันนี้มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลง อาจจะเปลี่ยนแปลงเพื่อความรักก็ได้นะในที่นี้นะคะ แล้วก็มี มีใครคนใดคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องเงินนะคะ เป็นคนซีเรียสเรื่องเงิน อย่างเช่น อ่า อยากมีเงินเยอะๆ อยากเก็บเงินให้ได้เยอะๆนะคะ ก่อนที่จะมีความรักหรือลงหลักปักฐานอะไรกับใคร แล้วก็มีอีกคนนึงที่เหมือนกับว่าอยากที่จะอยากแต่งงาน แล้วก็ชอบทำอะไรทำให้มันถูกต้องนะคะ อย่างเช่นคบกันก็คืออยากเป็นคนที่คบกันเปิดเผยอะ คือเอาง่ายๆคือปัจจุบันเนี้ยในสังคมอาจจะมีใครบางคนที่แบบเขาชอบคบกันแบบเงียบๆไม่ชอบให้ใครรู้อะ แต่คนเนี้ยอาจจะแบบคือไม่ถึงขั้นป่าวประกาศอะ คือก็คบกันแบบคือก็พาไปแนะนำให้พ่อแม่รู้จักอะไรเงี้ย ทำเป็นขั้นเป็นตอนพาไปให้เพื่อนดูอะไรเงี้ยว่าคนนี้แฟนเรานะอะไรอย่างงี้นะคะ อ่า อืม ถ้าเป็นราศีก็จะมีราศีพฤษภนะคะ ราศีกันย์ ราศีมังกร แล้วก็ธาตุลมก็จะมี อ่า เมถุนตุลกุมนะคะ ประมาณนี้นะ เป็นคำใบ้นะ อันเนี้ยว่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่รู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งอะที่แบบพยายามเปลี่ยนตัวเองอะเพื่ออีกคนหนึ่งด้วยนะ เหมือนเปลี่ยนเพราะว่ากลัวว่าอีกคนหนึ่งจะไม่ชอบ อีกคนหนึ่งจะไม่รักเราแล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูกันว่าปัจจุบันเป็นยังไง The Emperor นะคะ Eight of Pentacles แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ อ่า ปัจจุบันความรักนะคะในในปัจจุบันนี้ก็เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างมั่นคงนะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่ชอบดูแลชอบเทคแคร์นะคะ อย่างเช่น อ่า ชอบพาไปทานข้าว ชอบที่จะซื้อของให้ แล้วก็ชอบที่จะขับรถไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าทำให้เห็นนะว่าเขารักเรา แต่ว่าคือเหมือนมีความรู้สึกว่าอีกคนนึงอ่ะมันยังไม่พอหรือเปล่าสำหรับคนคนนี้เหมือนประมาณว่าเฮ้ยเราทำให้แค่นี้เอง คนอื่นเขาน่าจะทำให้เธอได้มากกว่านี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการเหมือนน้อยใจว่าเขาทำอะไรให้ไปเยอะแยะแล้วอ่ะ แต่ทำไมเหมือนอีกคนเขาดูแบบดูเฉยๆอ่ะ ดูเย็นชา ดูไม่เห็นดีใจที่เราทำนู่นทำนี่ให้เลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำใบ้นะคะ มาดูกันว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้เนาะ ภายในหนึ่งถึง หนึ่งถึงสามเดือนแล้วกันนะ อืม สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้มา แปดไม้ Chariot นะคะ แล้วก็ ว้าว Four Wands นะ <laughs> น่ารักจังนะคะ เร็วๆนี้จะมีการจริงจังมากขึ้น อาจจะมีการขอหมั้น ขอแต่งงาน หรือบางคนนะคะ เขาจะพาคุณไป พาคุณไปเที่ยวนะ หรืออาจจะเป็นการแบบพาไปเจอพ่อแม่ก็ได้ หรือบางคนถ้าไม่ใช่การแต่งงาน อาจจะพาไปซื้อรถซื้อบ้าน พาไปดูบ้านดูรถ เอออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะเป็นการที่แบบเฮ้ยอยู่ดีๆก็เอ่ยถึงขึ้นมาโดยที่อีกฝ่ายนึงอ่ะ คือเหมือนยังไม่รู้เลยอะว่าเฮ้ยเธอไปวางแผนอันนี้มาจากไหน เธอไปรู้ได้ยังไงว่าเราอยากอยู่บ้านชานเมือง เธออยากรู้ได้ยังไงว่าเราอยากได้รถยี่ห้อนี้ หรือว่าเธอรู้ได้ไงว่าตอนเนี้ยเรา เราอยากแบบแต่งงานอะ เหมือนใจตรงกันเลยอะไรอย่างงี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบจะเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ บางคนเขาจะอยู่ดีๆทักมาชวนไปเที่ยวไปเดทที่ในที่ที่คุณอาจจะไม่เคยไปมาก่อน อย่างเช่นเนี่ย ไปทะเล ไปภูเขา ไปเดท ไป ไปทำกิจกรรมอะไรที่มัน มันสนุกสนานนะคะ อันนี้คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ แล้วก็บางคนเขาจะติดต่อมาเพื่อบอกว่า เออ เขาอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ แล้วก็อะไรอีก บางคนอาจจะติดต่อมาบอกในเรื่องที่เป็นข่าวดี อย่างเช่นเขา เขาได้ ได้เลื่อนตำแหน่งหรืออะไรเงี้ย แล้วการเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้มันมีผลต่อความรักของเรานะ มันทำให้ ทำให้อนาคตของความรักเรามัน มันชัดเจนมากขึ้นหรืออะไรอย่างงี้นะคะ The Fool The Fool Knight of Wands แล้วก็ King of Cups นะคะ อ่า ใน ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ อ่า ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการที่แบบเหมือนคบกันไปแบบ คบกันไปวันๆ โดยที่มันไม่ได้มีแบบแผนว่า อ่า ไม่ได้มีคำพูดว่าเราเป็นอะไรกัน เราจะมีแผนยังไงในความสัมพันธ์ข้างหน้า แต่ต่อไปนี้มันจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นแล้วนะ อย่างที่เมื่อกี้ขวัญบอกนะคะ แล้วก็เขาจะพยายามที่จะ ถ้าเขาแต่ก่อนอ่ะ เขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ ตอนนี้เขาจะมีเวลาให้คุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนเขาจะดูแลคุณดีมากขึ้นด้วยนะ แบบมีเวลาให้คุณมากขึ้นน่ะ แล้วก็เขาคนคนนี้อยากจะบอกว่าต่อให้เราแต่งงานกันหรืออะไรเงี้ย เขาก็ยังที่จะให้อิสระคุณเหมือนเดิมนะ คุณอยากทำอะไรที่คุณอยากทำในชีวิตยังอยากไปเที่ยวกับเพื่อน ชอบไป แฮงเอาท์อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังทำได้นะคะ เขาจะบอกว่าเขาโอเคกับทุกๆอย่างที่มันเป็นคุณ แล้วก็อีกอย่างนึงที่เขาอยากบอกคือเขาอยากให้คุณโอเคในทุกๆอย่างที่เป็นเขาเช่นกัน อย่างเช่น ถ้าบางทีเขาอยากออกไปเที่ยวบ้าง บางทีไปไหนมาไหนไม่ได้บอกบ้าง เขาก็อยากให้คุณโอเค เขาไม่ได้อยากให้การแต่งงานหรือการจริงจังมากขึ้น มันเข้ามาเปลี่ยนอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าเขาโอเคกับทุกๆอย่างเลยที่มันเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ อย่างที่บอกบางคนคือ จะมีพาคุณไปเที่ยวด้วยนะ หรือบางคนมี มีการเสนออะไรบางอย่างมาให้คุณอะแบบที่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเอาไม่เอา อย่างเช่นอะถ้ามาช่วยคุณในเรื่องงาน เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ เออ เธอแบบ ถ้าเธออยากมีรถเนี่ย เราดาวให้เธอไหม แล้วเธอ เธอผ่อนเองนะ ถ้าเธอผ่อนไม่ไหวเราผ่อนให้ในบางเดือนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของคนที่เลือกกองที่หนึ่งประมาณนี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่สำรับที่สองนะคะ หรือว่าหินตัวนี้นะคะ ไพ่ที่คุณได้คือ Just นะคะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มาดูคำใบ้ของความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีกว่า หรือคนที่เลือกกองนี้นะคะ ว่าไพ่อยากจะใบ้ว่าเป็นเรื่องราวอะไรของใครนะคะ มาเช็ค energy กันก่อนเพื่อจะได้รู้ว่าคุณมาถูกกองแล้วนะ โอ้ย ขออภัยนะคะ ขอ สับใหม่นะคะ เพราะมันหล่นมาเยอะเกิน อ่า เดทนะคะ ใบแรกเลย ใบที่สอง Nine of Swords แล้วก็ใบที่สามเป็น King of Cups นะคะ อืม สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มีใครบางคนที่ในความสัมพันธ์นี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมาย หรือเป็นคนที่มีความรู้ด้านกฎหมาย เป็นคนทำงานด้านการต้องตัดสินใจ ตัดสินนู่นตัดสินนี่นะคะ หรือทำให้คนในองค์กรอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อย่างเช่น อ่ะ เป็นทนาย เป็นตำรวจทหารนะคะ ถ้าเป็นหมอ เป็นครูก็เป็นครูก็ได้นะ เพราะว่าเป็นครูมันก็ต้องเหมือนกับว่าต้องตัดสินอะไร เหมือนตัดสิน เรื่องของนักเรียนอะ คือ หรือบางคนทำงานในองค์กรต่างๆ ก็อาจจะเป็น เอช อาร์ ก็ได้นะคะ แบบคอยตัดสิน คอยเช็คดูความยุติธรรมหรืออะไรต่างๆนะคะ ในที่นี้อาจจะมีราศีตุล ราศีตุล ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ ธาตุน้ำก็จะมีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุลมมีกุม กุมตุล แล้วก็ เมถุนนะคะ มิถุนเนาะ โอเค อ่า สำหรับกองนี้คือดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์มีการแบบ มีใครบางคนเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างเช่นเปลี่ยนงานย้ายที่อยู่หรือจบความสัมพันธ์อะไรกับใครบางคนมานะคะ แล้วก็เป็น energy ที่เหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เพื่อสิ่งที่เขาต้องการที่สุดในชีวิตนะคะ อย่างเช่น อ่า บางคนเปลี่ยนงานเพื่อคนที่เขารัก เปลี่ยนงานเพื่อคุณก็ได้ เปลี่ยนเพื่อได้มาอยู่ใกล้คุณ ย้ายที่อยู่มาอยู่ใกล้ๆกับคุณ หรือ อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนเลิกคุยกับคนเก่าๆไปในที่นี้คือแบบถ้าเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะก็ เลิกกับคนเก่าๆเพื่อมาเลือกคุณ หรือ อาจจะในกองนี้อาจจะเป็นเลิกกับคุณเพื่อที่จะแบบ เพื่อที่จะแบบได้มีชีวิตอิสระ ไม่ต้องเลือกใคร ประมาณเนี้ย เนาะ เพราะว่า energy ดูแบบ อืม ไหนมาดูเพิ่มก่อนดีกว่า ว่าความสัมพันธ์คนกองนี้นะคะ เป็นยังไง Knight of Pentacles นะคะ Justice แล้วก็ Page of Cups นะคะ คนกองนี้ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเคย เคยมีครอบครัวมาแล้ว เขาอาจจะเพิ่ง เพิ่งมีการหย่าร้างกันนะคะ ก็มันดูจากไพ่ Justice เนาะ มันมีทั้งตรงนี้มีทั้ง Just มีทั้ง Justice เลย หรือบางคนนะคะ คือถ้าเขาเพิ่งเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่อาศัย หรือเปลี่ยนอะไรต่างๆอะค่ะ คือเขาเปลี่ยนเพื่อการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้น เพื่อความสัมพันธ์ ที่มันจะดำเนินไปกับคุณ แล้วมันง่ายขึ้น มัน smooth ขึ้น หรือมันมีการลงหลักปักฐานมากขึ้น อย่างเช่นบางคนย้ายที่อยู่มาเพื่อให้ได้อยู่ใกล้คุณ ย้ายมาอยู่ด้วยกันกับคุณนะคะ อืม ขวัญมองว่ากองนี้ไม่ใช่คนที่ ไม่ใช่คนที่เลิกกันแล้วอะ ต้องเป็นคนที่ยังคุยกันอยู่ หรืออาจจะมีเงียบๆไปบ้าง ความสัมพันธ์มัน slow down ลงมาบ้างนะคะ บางคนคือยังไม่ได้เคยคบกันจริงจังนะคะ เป็นแค่คนคุยกัน จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ Knight of Wands Hangman นะคะ แล้วก็ Ten of Swords นะคะ คือคนคนนี้นะคะจะมีการ energy เขาดูเครียดแล้วก็จริงจังมากนะคะ คนคนนี้ อ่า คนคนนี้ที่ผ่านมามีการพยายามทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นทำงานหรืออย่างที่บอกปรับเปลี่ยนเรื่องงานเพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ในอนาคตที่ เขาอยากได้มากขึ้น ซึ่งตรงนี้มันอาจจะทำให้เขาต้อง สูญเสียความสัมพันธ์ สูญเสียบางอย่างอิสระในชีวิตของเขาไปนะคะ แล้วก็ จะมีคนในความสัมพันธ์นี้มีคนที่ต้องรอ แล้วก็มีคนที่ต้องเจ็บด้วยนะคะ ซึ่งดูเหมือนขวัญว่าเป็นทั้งคู่นะ เหมือนกับถ้าคนคนนี้เขายังไม่ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์เนี้ย อย่างเช่น ไม่ตัดสินใจที่จะ อืม ยังไงดีอะ ไม่ตัดสินใจที่จะบอกอะไรบางอย่างกับคุณ บอกความจริงกับคุณ บอกความในใจกับคุณ หรือ action อะไรให้มันชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าเขาดูเหมือนยังไม่พร้อม ไหนดูดิว่าพร้อมเรื่องอะไร คือคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้าง หนึ่งคือรักอิสระนะคะ สอง สองกรณี หนึ่ง รักอิสระมากๆ ยังไม่อยากสูญเสียอิสระในชีวิตไป ก็เลยไม่อยากมี commitment สอง ก็คือ เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรพร้อมเลย อย่างเช่นเงิน งานนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งออกจากงานก็ได้ใช่ไหม เงินงาน แล้วคือเหมือนไม่พร้อมว่าแบบ เอ้ย ชีวิตเนี้ยคือดูแลใครไม่ได้ ดูแลคุณก็ไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีฝ่ายที่เป็นฝ่ายที่เสียใจ ก็คือจริงๆก็เสียใจทั้งคู่แหละ ดูจากไพ่นะคะ คือก็เสียใจทั้งคู่ แต่ว่า ในเมื่อมันมีคนไม่พร้อมอ่ะ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันมันเดินไปข้างหน้าต่อไม่ได้อะค่ะ ประมาณนี้นะ มาดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะ ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจากคน คนคนนี้ คนที่คุณนึกถึงเขาไม่ยอมตัดสินใจทำอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้สักทีนะคะ มันอาจจะทำให้คุณแบบ คุณเลือกที่จะแบบ เออ ก็ไม่ทำก็ไม่ทำ ไม่ ไม่ ไม่ได้ฉันก็ไม่เอาแล้วนะคะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ Queen of Swords แล้วก็ Ace of Wands นะคะ แต่แปลกการตัดสินใจครั้งนี้ การที่เขาไม่ตัดสินใจทำอะไรเลย และทำให้คุณตัดสินใจแบบ เฮ้ย ไม่ตัดสินใจ ฉันไปเองก็ได้ ฉันตัดสินใจเอง ฉันตัดสินใจให้ก็ได้นะคะ มันกลับเปลี่ยนความเป็นจริงทั้งหมด เปลี่ยนความคิดเขาทั้งหมดจากเขาที่แบบ เฮ้ย ไม่อยากจะลงหลักปักฐานกับใคร ยังรักอิสระ หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอะไร ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีกว่า มันทำให้เขากล้ามากขึ้น เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณกล้าที่จะตัดสินใจ คุณกล้าที่จะเดินออกมา มันทำให้ความคิดเขาเปลี่ยนแล้วเขาจะกลับมา กลับมาในลักษณะการ การขอโอกาส การขอลองได้ไหม ขอลองให้เราแบบ เราแบบ เราไปต่อได้ไหมนะคะ ยังไงอีก แปดถ้วย Ace of Cups แล้วก็ Seven of Wands นะคะ คนคนนี้จะตัดสินใจได้ในตอนที่ <laughs> ในตอนคุณทิ้งเขาไปแล้ว หรือในตอนที่ปัญหามันมาถึงจุดพีคอะนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเดินออกจากความรู้สึกตรงนี้ไม่ได้อะ เขาทั้งเสียดายคุณ ทั้งคิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่กับคุณ แล้วก็เสียดายมันอะ ที่แบบ เฮ้ย เรารู้จักกันมาขนาดนี้แล้วนะ เรา เราพยายามกันมาถึงขนาดนี้แล้วนะ ทำมันจะไม่ไปต่อจริงๆหรออะไรเงี้ย มีทั้งเลขแปดเลขแปดเนี่ยมีสองใบ คือกองนี้บางคนคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ แต่อันนี้อาจจะไม่ได้ระบุว่าเป็นคู่กรรมหรือ Twin Flame หรือเนื้อคู่ Soulmate อะไรนะคะ แต่คือมันจะมีการวนกลับมาหากันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่พร้อม คนคนนึงเลือกที่จะไป มันจะวนกลับมา เขาจะวนกลับมาแน่นอนสำหรับคนคนนี้แล้ว การมันต้องมีการแตกหักกันหนึ่งครั้งอะค่ะ คนคนนี้ถึงตัดสินใจได้นะคะ ก็สำหรับกองนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ ยังไงก็ตรงไม่ตรงลองกลับมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe รอดูคลิปต่อไปนะคะ จะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ หรือหินตัวนี้นะ Rose Quartz แล้วก็มาดูไพ่ที่คุณได้กันเลย Liberator นะคะ Freeing yourself and others from almost belief release negative thought patterns นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่ทาโร่กันก่อนที่เราจะมาอ่านรวมๆกับตัวนี้กันเลยเนาะ จะได้ดูพลังงาน energy เลยว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ เช็ค energy กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะฟังต่อนะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง มาดูคำใบ้กัน Page of Pentacles Ace of Cups แล้วก็ Page of Cups นะคะคำใบ้คือคุณกับคนคนนี้นะคะ เป็นน่าจะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน ก็คืออายุห่างกันไม่เกิน ไม่เกินสี่ปีอะนะคะ อายุห่างกันไม่เกินสี่ปี แล้วก็เป็นคนที่เกิดในเจนเดียวกันนะคะ มีบางคนที่เป็นคนที่มีความคิดที่หัวสมัยใหม่มากๆนะคะ ก็คือเป็นคนไม่ไม่ชอบยึดติดอะไรที่มันเป็นกรอบเดิมๆ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่โตมาในบ้านที่แบบเป็นคนระเบียบจัด พ่อแม่หัวโบราณอยู่กับย่ายายที่สอนแต่อะไรที่มันเป็นอะไรโบราณ แต่เนื่องจากเป็นคนหัวสมัยใหม่อะค่ะ คือมันก็เลยเหมือนกับว่ามีมีแต่ความคิดที่มานอกกรอบ ชอบทำอะไรที่แบบทำอาชีพที่มันเป็นอาชีพที่แบบทันสมัยอิสระชอบเล่นอ่าเล่นหุ้นหรือทำแบบทำงานอะไรที่มันแบบอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับโซเชียลก็ได้นะ หรือถ้าเขาไม่ได้ทำงานเหล่านั้นเลยอะความคิดความอ่านเขาจะค่อนข้างทันสมัย อย่างเช่น ชอบเทคโนโลยีชอบการคิดแบบ คือไม่ไม่แบ่งแยกพวกเพศหรืออะไรอย่างงี้ไม่ อ่า เขาเรียกอะไรอะ ถ้าสมัยนี้ก็คือเหมือนกับว่ามีอิสระ ให้อิสระกับความคิดของแต่ละคนน่ะค่ะมากขึ้นนะ มีคนที่เป็นอย่างงี้อยู่ หรืออาจจะเป็นคุณทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนเป็นคนที่ไม่ ไม่ค่อยชอบคิดอะไรในแง่ลบนะคะ เป็นคนมองโลกในแง่ดี ชอบคิดอะไรที่มันเป็นแบบ เป็นแง่บวกไว้ก่อน เวลามองคนอื่นน่ะ เวลาใครมาทำอะไรผิดกับเรา เราก็จะชอบแบบ ชอบคิดว่า เฮ้ย เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกมั้ง อะไรอย่างเงี้ย คือคิดในแง่ดีไว้ก่อนนะคะ จะไม่ชอบมองใครในแง่ร้ายนะคะ ถ้าพูดถึงลัคนาราศีนะคะ ที่นึกถึงก็จะมีกุมมีน กรกฎ พิจิกนะคะ แล้วก็ อ่า ก็อาจจะมีธาตุดินบ้าง ธาตุดินก็จะเป็น อ่า พฤษภนะคะ พฤษภกัน พฤษภกันเนาะ มังกรไม่ ไม่น่าจะมีนะ ประมาณนี้ เป็นลัคนาราศีของคุณหรือเขาก็ได้นะคะ มาดูคำใบ้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้หน่อยว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ อืม Nine of Wands นะคะ Three of Swords แล้วก็ Ace of Swords นะคะ อ่า ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ บางคนคือเป็นคนที่เหมือนกับ อ่า เคยคุยกันในระยะเวลาหนึ่ง อาจจะไม่ได้นานมากสำหรับบางคนนะคะ แต่มีเหมือนกับว่า มีความรู้สึกว่าความต้องการของเรามันไม่ตรงกัน อย่างเช่น มีคนหนึ่งที่อยากจะจริงจังในความสัมพันธ์ อยากจะจริงจังมากขึ้นกับอีกคนที่อยากให้มันเป็น Open Relationship หรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ ไม่ได้ผูกมัดกันอะไรขนาดนั้นนะคะ ทำให้มันไปต่อด้วยกันไม่ได้นะคะ แล้วก็มี ก็เลยเนี่ยมีการหักเสียใจ มีการหักอกกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเกิดจากการตัดสินใจของฝ่ายที่ ฝ่ายที่ไม่ ไม่ได้อยากที่จะจริงจังอะ เออ หรือเลือกที่จะเดินจากไปนะคะ เลือกที่จะแบบ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากทำให้คนคนนี้เสียใจนะคะ เพราะว่าก็ยังรู้สึกดีกับอีกคนนึง ยังอยากคุยต่อนะ แต่ว่ามันถ้าแบบทำให้เขาเสียใจแล้วจะ มัน มันจะไม่ดีอะ ประมาณนี้อะค่ะ เหมือนไม่ได้ว่าไม่อยากจริงจังหรอก แต่เหมือนไม่อยากรีบร้อนในความสัมพันธ์ อยากให้แบบรู้จักกันไปมากกว่านี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องราวของ อืม คนที่เขามีตัวเลือกเยอะอยู่แล้วอะ หรือนะคะ เขาก็เลยแบบยังไม่อยากที่จะเลือกใครตอนนี้นะคะ มาดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปนะคะ Hierophant นะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม สามไม้แล้วก็ Queen of Wands นะคะ จะมีการกลับเข้ามาพูดคุยหรือเผยความในใจต่อกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่า อ่า คนคนนี้เขาก็ยังรู้สึกว่าแบบยังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มัน มันไปต่อได้อะค่ะ ในความคิดของเขา แล้วก็เขา เขารู้สึกว่ามัน เออ มันยังคุยกันได้ต่อให้มันไม่ได้จริงจังไปมากกว่านี้ ก็ยังตกลงกันได้ไหมอะ ยังทำความรู้จักกันต่อไปได้ไหม แต่ขวัญรู้สึกว่าคนที่กลับมาในครั้งนี้เขาจะมี เขาจะจริงจังมากขึ้นนะคะ เขาจะเริ่มพูดถึงอนาคต หรืออาจจะขอให้อีกฝ่ายเป็นฝ่ายรอนะคะ แล้วก็ขอให้รอ แล้วก็ขอเหมือนกับ อืม มันจะมีการพัฒนาไปในอีกขั้นหนึ่งอะค่ะ ประมาณนี้นะ จะได้พูดความในใจอะว่าแบบ เออ ทำไมเขาถึงแบบ ทำไมเขาถึงไม่อยากจริงจัง หรือว่าตอนที่คุยกันครั้งนั้นทำไมถึงหายไป ทำไมมันไม่มีการสานต่อนะคะ จะได้รู้สาเหตุนั่นเอง มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะ มี Judgment นะคะ Ten of Cups แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ คนคนนี้บางคนขวัญมองว่าเขาจะกลับมาในเวลาที่คุณรู้สึกว่า move on ได้แล้ว คนในที่นี้บางคนที่มาดูคือคุณอาจจะ move on ได้แล้วในระดับหนึ่ง หรือบางคนก็ไม่ได้ move on หรอกใจก็รอแต่คุณอยู่คนเดียวได้โดยที่แบบไม่ได้ทุกข์ที่ไม่ได้คุยกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่คนคนนี้คือจะกลับมานะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาว่าเขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันผูกใจคุณกับเขาไว้แล้วเขาคือเขาชอบคุณมาก ยิ่งแบบ ยิ่งตอนที่ไม่ได้คุยกันอะเขายิ่งชอบคุณมากเข้าไปอีก รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณแบบคุณตอนคุณไม่มีเขาคุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ตอนแรกเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาหักอกคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่คุณไม่ได้คุยกับเขาแต่คุณแบบคุณดูโอเคมากกว่าเดิมคุณดูแบบสบายๆนะคะ แล้วมันทำให้เขาอะเรียนรู้ได้ว่าแบบเฮ้ยคนคนนี้มันแบบมันมันปล่อยไปไม่ได้อะเขาปล่อยมันไปไม่ได้นะคะ เพราะเขาจะเกิดอะไรขึ้นอีกในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Seven of Wands แล้วก็ Two of Wands แล้วก็ Eight of Cups นะคะ คนคนนี้กลับมาแน่นอนนะคะ แต่กลับมาต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะต้องเคลียร์กับความรู้สึกตัวเอง หรือเคลียร์ปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ คำพูดที่เขาจะต้องเตรียมมาเพื่อพูดกับคุณอะว่า เฮ้ย เขาจะพูดยังไงดีวะ ถ้าอยู่ดีมากลับคำว่า เฮ้ย อยากที่จะกลับมานะ อยากให้เราคุยกันจริงจังอะ เขาก็กลัวว่าคุณที่คุณจะไม่เชื่อใจ และอีกอย่างหนึ่งเขาต้องต่อสู้กับความต้องการความรู้สึกของตัวเองด้วยว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันคือคำตอบสุดท้ายแล้วนะ ว่าเลือกคุณแล้วนะ นะคะ ประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็คำตอบเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสาม เดือนก็จะประมาณนี้นะคะ คนคนนี้มีคนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้จริงๆนะคะ ยังไงก็ตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างโปรดคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาฟังขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังนะคะ ยังไง Subscribe ไว้เพื่อรอดูคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ